วันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สะพานบุญครูหนึ่ง โดยอาจารย์ชาติชายน้อยสกุล ผู้อำนวยการกองการศึกษาเทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอน ได้ลงพื้นที่บ้านห้วยผึ้ง ตำบลห้วยผา อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน เยี่ยมเยือนชาวบ้านผู้ยากไร้ ผู้สูงอายุและผู้พิการ เพื่อสำรวจและให้ความช่วยเหลือ เป็นสะพานบุญจากผู้ที่ต้องการให้ มอบให้กับผู้ที่เดือดร้อนจริงๆ ถึงมือผู้รับ ผู้ยากไร้ ผู้พิการอย่างแท้จริง
ก็ยังว่าแกว่าสี่ห้าเดือนส่งมาให้พันหนึ่ง
เออเฮียปอ
จุดก็เหลียวนั่นไหนอ๋อตีตัวน่ะหลานไม่เท่ากับมี่ก็เหลียวนั่นไหนอ๋อ
ก็เดี๋ยวเว้ย
อ๋อตีว่าเป็นไม่ยิ่งแน่เนาะอ๋อ
เป็นไม่ยิ่งอ่ะ
อ๋ออ๋อ
ไม่เท่าจื้อหังเขาก็ไม่เท่า
ไม่เท่า
ไม่เท่าหมูเท่าหมูเนาะเมื่อเราอากาศสักกันเหรอ
แปดสิบสี่
แปดสิบสี่อ่ะนะ จ่องเจ็บ เนื้อเจ็บตัวอย่างเนาะ
เจ็บก็
เป็น
เดี๋ยวจะมาแข็งขิงอย่างเงี้ย
เป็นความดันเป็นหังอ่ะ
กำดันเนาะ
เป็นความดันอ่ะ
อยากกำดันได้เอาแต่เสียน่ะ
โอ้ที่นอนไม่มีอ่ะที่นอนไม่เท่าไหมน่ะ
เจ๊งนอนขวังสูงหนาเขา
อ๋อเดี๋ยวเอาที่นอนบางๆมาให้คำนี้
อ๋อ
อันกอบนอนนั่นกอบนอน
ก็
โดยในวันนี้ได้ไปมอบถุงยังชีพ ข้าวสารอาหารแห้ง ให้กับผู้สูงอายุในหมู่บ้านห้วยผึ้งจำนวน ยี่สิบ คน ซึ่งล้วนแต่เป็นผู้ที่เดือดร้อน บางคนอยู่ตัวคนเดียวไม่มีลูกหลานคอยดูแล บางคนก็พิการป่วยเป็นโรคต่างๆ แต่ก็ไม่สามารถไปรักษาตัวได้ เนื่องจากไม่มีเงิน และเป็นบุคคลที่ไม่มีสัญชาติไทย
วันนั้นไปโรงพยาบาลไหมไหลหลุด
ไปสองรอบหมอบอกว่าไม่กล้าผ่าให้ไม่กล้าทำให้เพราะแกอายุ
มันไม่ใช่หักกันแต่มันหลุดมันไม่ใช่หลุดแล้วมันหัก
อันละกี่อ่ะอันละกี่
มันไม่ใช่หลุดมันหลุดนี่แป๊บเดียว อันนี้ไหลหัก
ไอเอสลี
เอ็กซเรย์แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะเอ็กซเรย์แล้วแต่ว่าหมอว่าทำอะไรให้แกไม่ได้เพราะว่าอายุแกเยอะแกมีความดันแล้วโรคเลือดจางด้วยทำไม่ได้กลัวเดี๋ยวมันมีผลข้างเคียงเยอะ
นอกจากนี้ยังได้นำไอศครีมมาแจกจ่ายให้กับชาวบ้าน เพื่อดับร้อนท่ามกลางสถานการณ์หมอกควันไฟป่าเช่นนี้
เอาไหน เอาอันนี้นะ โอเค
นี่ครับเป็นไงก่อน